ไทยเร็วขึ้นนะคะ อย่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลเนี่ย โดนไปด้วยแล้วต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักตั้งแต่คืนนี้เลยนะคะ ดูเส้นทางพายุนะคะ คืออย่างช่วงบ่ายเนี่ยไต้ฝุ่นโนรูยังอยู่ที่ทะเลจีนใต้ แต่คาดการณ์ใหม่ล่าสุดจะขึ้นฝั่งเร็วขึ้น ขึ้นฝั่งเวียดนามตีหนึ่งถึงตีสี่เช้าวันพรุ่งนี้ หรือเรียกง่ายๆก็คือคืนนี้นะคะ ตีหนึ่งถึงตีสี่คืนนี้จะขึ้นฝั่งเวียดนาม แล้วพรุ่งนี้นะคะบ่ายโมงของวันพรุ่งนี้จะเข้าลาว ไทยเองพายุโนรูจะเข้าเร็วขึ้นนะคะ จะเข้าฝั่งที่ไทย เคลื่อนเข้าไทยเนี่ยสี่ทุ่มคืนพรุ่งนี้ถึงตีหนึ่งของวันพฤหัสเรียกง่ายๆก็คือคืนวันพุธอะค่ะสี่ทุ่มของคืนวันพุธต่อเนื่องไปจนถึงประมาณตีหนึ่งของเช้าวันพฤหัส นี่คือเวลาคาดการณ์นะคะที่พายุโนรูจะเข้าไทย ที่จริงเนี่ยตอนแรกเข้าใจว่าจะเข้าไทยประมาณเย็นๆของวันพฤหัสนะคะพี่หมวย
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ละ ไม่ใช่เย็นพฤหัสแล้วนะคะ เป็นคืนวันพุธต่อเนื่องเข้าเช้าวันพฤหัส หลังจากนั้นนะคะ ช่วงบ่ายวันเดียวกันถัดไปวันพฤหัสเนี่ยก็จะเข้าสู่จังหวัดภาคอีสานตอนกลาง ผู้อำนวยการส่วนพยากรณ์อากาศกลางกองพยากรณ์อากาศของกรมอุตุคุณสมควรต้นจานให้เหตุผลว่าขึ้นฝั่งเร็วขึ้นเพราะว่าโนรูเนี่ยความเร็วมันไม่แผ่วเลยอะค่ะ ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนเคลื่อนตัวเนี่ยอยู่ที่ความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งปกติแล้วพายุเนี่ยเขาจะเคลื่อนตัวประมาณไม่เกิน สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่โนรูนี่ สามสิบ มันเคลื่อนตัวเร็ว มันก็ขึ้นฝั่งเร็วขึ้น มาหาเราเร็วขึ้นนั่นเองนะคะ ตอนเข้าเวียดนามเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะยังเป็นไต้ฝุ่นอยู่ค่ะ เวียดนามนี่โดนหนักแน่นอน เข้าฝั่งสักพักหนึ่งถึงจะเป็นโซนร้อน ตอนเข้าไทยยังเป็นโซนร้อนนะคะท่านผู้ชม โอ้โห หนักจริงๆเข้าไทยยังเป็นโซนร้อน
อืม
แล้วถึงจะค่อยๆอ่อนกำลังลงเป็น depression ฉะนั้นล่าสุดเนี่ยประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ เก้า ที่ออกมาตอน สิบเอ็ด โมงนะคะ เปลี่ยนแล้วนะคะ เปลี่ยนเป็นเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งตั้งแต่วันนี้เลย ตั้งแต่วันนี้ คืนนี้อะค่ะว่าง่ายๆ ก็ ทั้งประเทศนะคะ อย่างของวันนี้จะเริ่มเป็นภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ก่อน แล้วพอไปพรุ่งนี้ ภาคเหนือก็จะเริ่มเข้ามานะคะ นี่ เดี๋ยวติดตามรายละเอียดกันเต็มๆในช่วงต่อไปนะคะ อันนี้รีบบอกข่าวกันล่วงหน้าก่อนเลยนะคะ จะได้เฝ้าระวังกันตั้งแต่คืนนี้แล้วนะคะ